รีวิวงาน muji festival ปีที่ 3 นะครับ จะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยดีมากๆ อากาศดีสถานที่ดี บรรยากาศในงานก็ enjoy สุดๆ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันแบบรวบรัดเลยนะครับผมอาจจะมีช่วงไหนที่มันขาดตกปกเพราะว่าคนรีวิวเต็มกราฟแล้วนะครับ ถ่ายมาไม่หมด โอเค พูดถึงเวลาเข้างานเลยดีกว่านะครับ ผมเข้างานไปก็ช่วงค่ำแล้วนะครับ ประมาณ 2 ทุ่ม จุดเนี้ยก็จะมีเต็นท์อยู่ 2 เต็นท์ก่อนเข้างานก็คือเป็นจุดที่เอาไว้แลก wristband นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยใช้เวลาพอสมควรเลยก็ต่อแถวอยู่ประมาณสัก 15 นาทีได้นะครับ ตรวจอาวุธเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ เดินเข้าไปนะครับก็ได้รับบรรยากาศแบบเย็นๆนะครับ อากาศดีสุดๆเลยทุกคนทางเดินเข้าไปสู่เวทีนี้ก็สวยมากๆนะครับ ตอนที่ผมเดินเข้าไปเนี่ยก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยมีม้าหมุนด้วยนะครับผมแล้วก็เริ่มเห็นคนที่มันเยอะมากๆ งานปีนี้นะครับต้องบอกให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากด้วยสถานที่ที่มันเป็นไร่ทองสมบูรณ์เนาะมันก็อากาศค่อนข้างเย็น ดูคนเยอะบรรยากาศทุกคนในช่วงแรกนะครับที่ผมไปถึงเนี่ยก็นนทนนท์กำลังเล่นอยู่นะครับ enjoy สุดๆสำหรับนนทนนท์นะครับด้วยความที่ว่าคนมันค่อนข้างเยอะนะครับเวทีอยู่ค่อนข้างไกล นะครับผมก็นั่งไกลพอสมควรแล้วพื้นเนี่ยมัน slope จากด้านขวามาด้านซ้ายตอนนั่งเนี่ยนั่งกับพื้นเนี่ยรู้สึกเกร็งๆเอวอยู่ด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับโอเค enjoy ไปพอเราได้ที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องไปหาเครื่องดื่มเราก็ต้องเดินไปหาเครื่องดื่มของเราก่อนนะครับเครื่องดื่มในการดูแลความเต็มกราฟของผมในครั้งนี้ผมเลือกรวงข้าวนะครับก็เดินเข้าไปที่บูธของรวงข้าวนะครับก็เจอบูธ2บูธติดเลยนะมีรวงข้าวบูธหนึ่งแล้วก็อีกบูธหนึ่งก็จะเป็นบูธ Suntory วิสกี้นะครับดูน่ากินแต่ว่าผมไม่ได้ไปชิมนะครับจัดรวงข้าวมา1 bucket เล็กเสร็จจากบูธรวงข้าวเราก็เดินลงมานะครับก็ตอนเรากลับที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นหน้าที่ของเดอะทอยแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเดอะทอยในงานนี้นะครับก็เซอร์ไพรส์มากครับผมเป็นโยมุสนะครับตอนขึ้นมามีเสียงกรี๊ดกราดจากสาวๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเสร็จจากเดอะทอยนะครับต่อด้วยมัสคีเทียนะครับก็เพลงเพราะมากๆชิลๆตอนมัสคีเทียขึ้นเนี่ยผมก็เริ่มหิวแล้วก็เลยเดี๋ยวเดินไปหาของกินก่อน ซึ่งของกินในงานมูจิในปีนี้ก็จะอยู่ด้านหลังเวทีนะครับต้องบอกก่อนเลยว่างานมูจิปีนี้ของกินเยอะมาก เยอะจริงๆ เลือกกินไม่ถูกเลยนะครับของกินเนี่ยผมก็ได้มาหลายอย่างเลยนะครับได้มาเป็นเสืองร้องไห้ด้วยส้มตำลาบทอดนะครับมีแต่ของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยเท่าที่เดินดูตอนเดินกลับเนี่ย Slot Machine ขึ้นคนเนี่ยเริ่มขยับจังหวะเล็กน้อยแล้วเพราะว่าช่วงแรกๆของศิลปินที่ขึ้นมานี่ส่วนใหญ่นี่แบบนั่งกันเป็นส่วนใหญ่เลยตอน Slot Machine เนี่ยเริ่มขยับแล้วทุกคนเริ่มเต้นเริ่ม enjoy แล้วก็มีไฮไลท์ของ Slot Machine ก็คือการจุดพลุนะครับนี่เอาบรรยากาศการจุดพลุให้ทุกคนได้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆมีคลิปแยกอย่าลืมกลับไปดูนะครับเสร็จจาก Slot Machine ต่อด้วย Tattoo Colour โอ้โหพอ Tattoo ขึ้นเท่านั้นแหละครับเต้นกันสนุกสนานทีนี้เริ่มสนุกแล้วเริ่มแบบดีโอ้โหบรรยากาศคนในงานนี่เต้นกันลืมล่ำลืมล่ำต่อจาก Tattoo Colour ก็เป็นโจอี้บอยโอ้โหพอพี่โจขึ้นนะครับทุกคนเต้นกันสนั่นหวั่นไหว ซัดกันเต็มเหนียว พอพี่โจอีบอยขึ้นเสร็จก็เป็นไฮไลท์เลย ผมเชื่อว่าหลายคนนี่รอดูศิลปินคนนี้นะครับนั่นคือก้องห้วยไร่กับเบิ้ลปทุมราชครับโอ้โหก้องห้วยไร่ไม่เคยทำให้ผิดหวังคนเต้นกันยับม่วนกันขนาดนี่ผมถึงขนาดจะอยู่ข้างหลังไกลๆนี่ต้องเดินไปหน้าเวทีนี่ไปถ่ายพี่ก้องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเสร็จจากก้องห้วยไร่แล้วนะครับก็เป็นอันจบสำหรับงานมูจิปีนี้นะครับอาจจะไม่มีบรรยากาศชัดๆให้ทุกคนได้ดูนะครับดื่มไปถ่ายไปก็มีบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายสวยเลยมากมายเนาะไม่ต้องว่ากันก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาในงานหน้านะครับที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือ Muji Rock นะครับติดตามรายละเอียดกันได้เร็วๆนี้เลยนะครับปีนี้ลาไปก่อนยกนิ้วให้เลยครับงานนี้ดีครับถือว่าดีมากศิลปินดี line up ดีแล้วก็อากาศดีด้วยการจัดการทุกอย่างถือว่าพัฒนาขึ้นจากทุกๆปีในสายตาคนที่ไปเที่ยวมูจิมาทุกปีนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ